แล้วก็ต่อด้วยเรานักอุลตร้าที่มามาประจำมาจากอยู่ในกลุ่มพี่น้องอุลตร้าอ่าเพราะวีรกรรมในการพิทักษ์ดาวโลกเหมือนกันอ่านะ อ่า เพิ่มเติมมาห้าคนนี่เองจะมีใครบ้างเยอะก็เริ่มต้นที่พี่น้องเลโอผู้มาจากดาว แอล เจ็ดสิบเจ็ด ไม่ใช่ดินแดงแสงนะเด้อเออแต่บางผู้ครับก็เกิดดินแดงแสงก็แหละเออเกิดอ่า อ่าเริ่มต้นที่แฝดแฝดคนพี่เลยนั่นคืออุลตร้าแมนเลโอไอโง่ เจ้าชายแห่ง แอล เจ็ดสิบเจ็ด เจ้าโง่ และเป็นลูกศิษย์ของอุลตร้าเซเว่นด้วยโง่จริงๆ จะด่ากูทำไมเนี่ยพี่เซเว่น เป็นนักรบอุลตร้าอ่าเผ่าสีแดงอ่าที่ที่เป็นสายคาราเต้เออเลยมีได้รับการฝึกฝนมากมายจากอุลตร้าเซเว่นอย่างโหดเลยละ อ่า มีปลอกแขนที่สามารถแปลงเป็นผ้าคลุมเอาไว้ต่อกรกับศัตรูได้ได้จำชื่อไม่ได้แต่ได้มาจากอุลตร้าแมนคิงนั่นเอง เองท่าไม้ตายประจำตัวเขาคือเลโอคิกเป็นท่าลูกเตะเนี่ยไม่ใช่ท่าลำแสงคล้ายๆไรเดอร์คิก อาสตาแฝดคนน้องของอุลตร้าแมนเลโอเออ ท่าซึ่งก็ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะ ท่า ท่าไม้ตาย มาจะมาจะ ร่วมร่วมต่อสู้กับพี่ชายตลอดและก็มีท่าไม้ตายที่ไว้ภาษากับกับพี่ชายซะซะส่วนใหญ่แต่ก็มีท่าประจำตัวของเขานะอย่างท่าแอสตาคิกเออเอก็ลูกเตะเหมือนกับเหมือนกับเลโอคิกกันแหละลืมบอกไปร่างสิทธิ์ของของไอ้ร่างจำแลงของอุลตร้าแมนเลโอชื่อโอโตริเกนเอเป็นอ่าอ่าเป็นอ่าเป็นร่างจำแลงที่เอาไว้แฝง อ่าไว้แฝงตัวในดาวโลกในแฝงตัวใช้ชีวิตในดาวโลกและเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยแม็กด้วยแต่คนละหน่วยกับหน่วยแม็กที่โกฮิเกกิหรืออุลตร้าแมนแจ็คอยู่ด้วยอยู่นะคนละหน่วยกันคนละคนละย่อ คนละ อุลตร้าแมนเอตี้นักรบอุลตร้า เผ่าสีเงินอ่า อ่า อ่าซึ่งมาประจำการที่ดาวโลกต่อจากอุลตร้าแมนเลโอเลโอนี่มาแทน ไอ้เลโอเลโอนี่มาแทนเซเว่นที่มาแทนทาโร่อีกทีนึงครับเออแต่ก็ถ้ากัน มีร่างติดชื่อคุณครูยามาโตะทาเกชิเออ ซึ่งซึ่งเขาที่เป็นคุณครูและและเป็น และเป็นเจ้าที่หน่วย จี ยู จี เอ็ม ด้วยนะอุปกรณ์แปลร่างของเขาเขาในการแปลร่างเป็นเอตี้ก็คือ คือคือไบสติ๊กเนี่ย นะ ใช้เขาเป็นเขาเป็นชาวฉายาว่าเขามีฉายาว่าคุณครูอุลตร้าแมนที่สอนนักเรียนได้อย่างดีเลยนักเรียนชาวโลกนะไม่ใช่แค่นักเรียนชาวโลกดีพวกพวกพวกเผ่าอุลตร้าในดินแดงแสงก็ด้วย มีท่าไม้ตายประจำตัวคือรังแสงเซ็กเซียม ไม่ใช่เสริมนะเข้าใจไหมอุลตร้าแมนเมบิอุสอุลตร้าแมนน้องเล็กของของพี่น้องอุลตร้านะคะอย่างนี้เอ๊ ที่มาประจำการที่ดาวโลกต่อจากอุลตร้าแมนเอตี้มี แน่ มีและเป็นศิษย์เอกของอุลตร้าแมนทาโร่ด้วยได้รับการฝึกฝนมาจากครูฝึกทาโร่เลยนะปัจจุบันทาโร่เป็นครูฝึกในในอุลตร้าโคลอเซียมให้กับเหล่าพวกนักอุลตร้ารุ่นใหม่ โดยร่างจำแลงของเขานั่นคือมิฮิมิโนะมิไล อ่าที่ไปและไปเข้าหน่วยกายหน่วยหน่วยกายหน่วย อ่าซึ่งก็เรื่องนั้นก็เอาไว้เล่าทีหลังแล้วกันนะและคลิปอื่น มีอุปกรณ์แปลงร่างในการแปลงร่างเป็นเมบิอุสอย่างเมบิอุสเบรสเออเอออ่าข้อมือแปลงร่างที่ได้รับมาจากเจ้าพ่ออุลตร้าเอาไว้แปลงร่างแล้วก็ปล่อยลำแสงแล้วก็แปลงเป็นดาบเมเบียนเบลดได้ด้วยไม้ตายประจำตัวก็คือเมเบียนชูดท่าลำแสงแสงนั่นเองก็มีอะไรบ้างและและเป็นอุลตร้าแมนเพียงที่มีร่างฟอร์มหลายร่างเลยไม่ว่าจะเป็นร่างเมบิอุสเบรฟและร่างเบอร์นิงเบรฟและและเมื่อเมบิอุสได้รวมร่างกับ เหล่าท็อปหกของหน่วยพิทักษ์อวกาศหรือพี่น้องหรือหกพี่น้องอุลตร้าแล้วก็เขาจะกลายร่างเป็นอุลตร้าแมนเมบิอุสอินฟินิตี้นั่นเองตัวอ้วนตัวอวบอ้วนมาเจียวอ่า มีท่าไม้ตายประจำตัวคือ Cosmo Miracle Attack เป็นท่าพุ่งชนนั่นเองอุลตร้าแมนฮิคารินักอุลตร้าเผ่าสีน้ำเงินและเป็นและเป็นเผ่าสีน้ำเงินคนเดียวในกลุ่มพี่น้องอุลตร้าเลยนะสีแตกตามากแตกแตกตาได้ อ่าเป็นซึ่งเผ่าสีน้ำเงินเป็นจะเน้นสายวิทยาศาสตร์ซะส่วนใหญ่แต่ อ่า นอกจากเขาจะเป็นสมาชิกหน่วยพี่น้องอุลตร้าแล้วยังเป็นหัวหน้าของหน่วยพิทักษ์ไอหน่วยวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแห่งอวกาศด้วย นะมีแปลงร่างอย่าง Night Blaze ที่ได้รับมาจากอุลตร้าแมนคิงเลยโอ้โหได้ได้ item จากคนใหญ่คนโตเหมือนกับเมบิอุสเลย ซึ่งเอาไว้แปลงร่างแล้วก็แปลงเป็นดาบได้ด้วยอย่าง Night Blade เขามีร่างติดอย่างหัวหน้าเสรีสวะแห่งหน่วยกายซึ่งไอ ไม่ไม่สิใช้คำว่าอดีตหัวหน้าแห่งหน่วยกายเองครับผมอุลตร้าซึ่งซึ่งเขาจะมี เอสตา กลุ่มสตาร์เมสเตอร์เอ้ยไม่สิสตาร์มาจำชื่อไม่ได้แล้วติดตรงหน้าอกเหมือนกับโซฟี่เลย และอย่างเขานี่อายุไล่เลี่ยกับโซฟี่เลยนะน่าจะแต่ก็น้อยกว่าโซฟี่นี่ไงก็ก็แบบว่าเขาเป็นเขากลายเป็นน้องคนรองไปแล้วเออแต่แต่ว่าเขามาหลังสุดมาหลังสุดพอๆกับ เมบิอุสเลยพอๆเมบิอุสเลยเข้ามาหลังเข้ามาหลังสุดพอๆกับเมบิอุสเลยอ่า ท่าไม้ตายประจำตัวคือลำแสง Night Shoot เนี่ยยิงอ่านั่นเอง และเมื่อ และและเมื่ออุลตร้าแมนเมบิอุสกับอุลตร้าแมนฮิคาริได้รวมกันเป็นหนึ่งเดียวหมายถึงรวมร่างนะหมายถึงรวมร่างกับหน่วยกายด้วย ด้วยนะครับผมรวมกันกับกับหน่วยกายจนเกิดสายสัมพันธ์อุลตร้าที่ก่อเกิดร่างใหม่ขึ้นมานั่นก็คือร่างอุลตร้าแมนเมบิอุสฟินิกเบรฟร่างนี้ย้อมแมวมาจากเบอร์นิ่งเบรฟชัดๆแต่แต่เพิ่มเติมคือสีน้ำเงินจากฮิคาริกับไนท์เบลสของฮิคาริไปด้วยเป็นร่างที่ก่อกำเนิดจากสายสัมพันธ์ของมนุษย์และเหล่าอุลตร้าแมนมนุษย์ที่ว่าหมายถึงพวกหน่วยกายสมาชิกหน่วยกายและอุลตร้าแมนที่ว่าหมายถึงเมบิอุสกับฮิคาริจนเกิดเป็นร่างนี้ขึ้นมาแต่ก็แข็งแกร่งไม่เท่าเอ้าเอ้าเมบิอุสอินฟินิตี้หรอกเมบิอุสอินฟินิตี้คือร่างสุดยอดของเมบิอุสเลยไอ้เมบิอินฟินิตี้เบรฟเป็นแค่ร่างเราสุดยอดอ่าโดยท่าท่ามาจากก็คือลำแสงเมเบียนไนท์ชูดนั่นเองนะครับผม อ่า อ่าและก็และก็คือเราพี่น้องอุลตร้าเองครับแต่แต่ว่ายังก่อนอ่า อ่า ตามตามชื่อคลิปเลย อ่าพี่ชื่อคลิปมาทำรู้จักพี่น้องอุลตร้าและการมโนถึงร่างรวมนี่หมายนี่มีการมโนด้วยว่าถ้าเกิดพี่น้องอุลตร้าทั้งสี่คนนี้มารวมร่างกันนี่มารวมร่างกันหมดทั้งสี่คนนี่จะเป็นยังไงจะจะเป็นไงหน่อยเพราะว่าในอุลตร้ากาแล็กซี่ไฟทั้ง อ่า อ่าซึ่งเบบี้อูก็โผล่มาโผล่มาครั้งในรอบหลายปี นี่เพราะว่าโดนซีโร่ยังซีเนี่ยโผล่มาโผล่มาพร้อมกับร่างแค่ร่างหลักกับร่างเบอร์นิ่งเบรฟอย่างเดียวเลยไม่มีการปรากฏของร่าง ร่างอินฟินิตี้และก็ร่างฟินิกเบรฟเลยซึ่งคนซึ่งคนดูอยากเห็นสองร่างนี้มากเลยนะแต่ก็แต่ก็ไม่เป็นไรไว้ต่อในภาคอุลตร้ากาแล็กซี่ไฟภาคหน้ากันนะแต่ว่าเออแต่ว่าเออจะจะจะรวมร่างเป็นร่างนี้ได้ ได้ในภาคเดียวนี่ ถ้าสองร่างในภาคเดียวนี่คงจะลำบากหน่อยนะครับ แต่ถ้าจะเป็นไงถ้าทั้งทั้งเสี่ยคนนี้มารวมร่างกันหมดเลยไม่ต้องไปรวมร่างเป็นฟินิกเบรฟอินฟินิตี้ให้เสียเวลาเลยเออ อ่าผมได้ภาพว่าได้วาดภาพมโนขึ้นมาว่าพวกเขาทั้งสี่คนนี้จะรวมร่างออกมาเป็นในเป็นร่างแบบไหนอ่าผมขอตั้งชื่อร่างนี้ว่าอุลตร้าแมนเมบิอูสโอ้อินฟินิตี้ฟินิกเอกไงครับผม ขอครับขอบอกตามตอนเลยว่าอ่า อ่า เหมือนเหมือนที่พี่เจกรีไปทอยวาดให้ให้พี่อุลตร้าโซดูเลยไงไม่รู้เออ เออแต่ก็ดูเท่ดีนะก็ไม่รู้ซูเปอร์จะบ้าจี้ว่าออกแบบร่างนี้มาด้วยเปล่าเมื่อร่างย้อมแมวมาจากอินฟินิตี้แต่ก็ดูผอมๆมันแต่แต่ผมว่าไม่มั้งอะเอาแค่ร่างอินฟินิตี้ก็พอแล้วไม่ต้องนะอ่าแล้วไม่ต้องเอาฟินิกเบสหรือเอาร่างนี้มานะ นะ แต่ร่างนี้ก็ดูเท่ดีครับผมเป็นไงเป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และ ก็ด้วย และกดติดตามและก็คอมเมนต์มาด้วยว่าคิดไงกับร่าง Infinity ที่ฟินิกนะครับผมร่างที่ผมวาดมโนเองครับครั้งนั้นก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย อูโทลามา อูโทลามาจิคารุลฮิไลโลฮิรุซิเด